สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิด.เรื่อง.อยู่ครับ รายการสาระดีๆเกี่ยวกับบ้านคอนโดและที่อยู่อาศัย
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการต่างๆ เพื่อให้เลือกบ้านที่เหมาะกับตัวเองครับ
ผมบูมครับ
ผมมิสเตอร์โอครับ
และท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ H สุขุมวิท สี่สิบสาม นั่นเองครับ พี่โอครับวันนี้ทำไมเราถึงมาที่นี่กันครับ
อ่าโครงการนี้เป็น classic case เลยนะบูมเพราะว่าทำเลโครงการเนี่ยอยู่สุดซอยสุขุมวิท
ครับ
สี่สิบสาม ซึ่งน่าจะเป็นทำเลอับๆถูกต้องแต่เจ้าของโครงการเนี่ยเขาซื้อที่ด้านข้างเพิ่ม
อืม นี่เราอยู่สุดซอยเลยนะเนี่ย อืม
แล้วเปิดเป็นถนน กลายเป็นว่ามีทางลัดของตัวโครงการเนี่ยไปออกซอยพร้อมมิตร
อืม
ซึ่งทะลุออกทองหล่อและออกสุขุมวิท สามสิบเก้า ได้
อ
เอ็มโพเรียมอะ
ื ม แสดงว่าคนที่อยู่ที่นี่ก็เหมือนมีทางลัดส่วนตัวเลยดิพี่
ถูกต้องเลยบูม ซึ่งทำเลโครงการนี้กลายเป็นสะดวกไปเลย
ครับ
แต่นอกจากนี้ไม่ใช่แค่ทำเลอย่างเดียว ตัวเนื้อโครงการก็ค่อนข้างมีความสมบูรณ์และเหมาะกับกลุ่มคนพิเศษพิเศษบางกลุ่ม
อืม
ซึ่งเดี๋ยวพี่จะพาบูมกลับมาที่นี่แล้วไปดูอีกทีนึง แต่ตอนนี้เราไปดูตัวทำเลกันก่อน
อืม ได้ครับ
ไปไปกันเลย
ไปเลย
เนี่ยนี่เราอยู่บนถนนสุขุมวิทนะบูม
ครับ
นี่กำลังจะเข้าซอย สี่สิบสาม แล้ว เมื่อกี้เราก็เพิ่งวิ่งผ่านเอ็มโพเรียมมานะ
อืม
โอเค เลี้ยวเข้ามาแล้วซอย สี่สิบสาม ปากซอยก็จะวุ่นวายแคบๆนิดนึง
รถติดหน่อยรถติดหน่อย
อ่า แล้วติดวิ่งเข้าโชว์รูมนะครับ
อืม
หน้าซอยมีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะเมื่อกี้อะ ซอยนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ตรงๆเข้าไปอย่างเดียว ไม่มีทางเลี้ยวทางอะไรเลย ตรงอย่างเดียวเลย
ครับ
ก็สภาพซอยหน้าซอยก็จะเห็นเป็นแบบนี้ไม่ใช่ซอยใหญ่นะ ซอยเล็กๆ สงบสงบ ถนนข้างในดูกว้างกว่าถนนข้างนอกนะ
ครับ ตรงปากซอยนี่
เออดูแคบหน่อย บ้านข้างในสวยนะ ดูเริ่มสงบละ
ครับ
ก็เป็นบ้านบ้าน
รั้วด้าน
พวกนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ เป็นคอนโดมิเนียม เป็นอะไรให้เช่าทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยสุดซอย เหมือนจะสุดซอยแล้วเห็นปะ
ครับ
ที่จะเข้ามาเนี่ยก็เป็น
อ๋อน่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
H สุขุมวิทสี่สิบสามอา มาสุดซอยนี้ก็เป็นตัวโครงการแล้วบูม
ครับพี่โอ
ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูข้างในกันว่าล็อบบี้อะไรโครงการเป็นยังไง เดี๋ยวพี่พาวนไปออกทองหล่อก่อนนะ
ครับ
เนี่ยเขาเจาะเส้นทางทะลุเป็นทางลัดออกด้านข้างโครงการ มาออกเนี่ยพอมิดเห็นป่ะซอยข้างหลัง
อืม อ่า อันนี้ก็คือความจริงตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของโครงการแล้วใช่ไหม
ซอยเนี้ย ถูกต้องซึ่งด้านซ้ายมือเนี่ยถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยจะไปออกสุขุมวิทสามสิบเก้า
อ๋อ
ตรงหน้าเอ็มโพเรียมนะ
ครับผม
แต่เราจะไปทองหล่อใช่ไหมเราเลี้ยวขวา
อ่า เราก็เลี้ยวขวาไปก่อนเนาะ
อืมเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
อืม
ไปทองหล่อไป
อ๋อแต่ตอนนี้คือเขาก็เปิดให้คนเข้าไปพัน
เปิดให้คนผ่านให้คนรู้จักว่าตรงนี้มันเป็นซอยลัดได้แต่พอโครงการขึ้นเสร็จสรรพอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือเฉพาะลูกบ้านเท่านั้นที่เข้าออกได้
อืมเป็นทางลัดส่วนตัว
ถูกต้อง อ่าเนี่ยมาถึงตรงนี้ก็จะ
อ่า
เรียกว่าซอยสี่สิบเก้าเนอะเป็นซอยแยก
อ๋อตรงนี้เป็นสุขุมวิทสี่สิบเก้านะครับ
ใช่ตรงนี้พอเลี้ยวเข้าสี่สิบเก้ามาหน่อยเดียวตรงนี้ก็จะเป็นวิลล่าซูเปอร์มาร์เก็ต
อ่ามีวิลล่ามาร์เก็ตนะครับท่านผู้ชม
ใช่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีของขายเยอะมาก
ที่ผ่านมานี่เราก็เห็นแบบโอ้โหร้านค้าเพียบเลยนะ
อืมร้านอาหารด้วย
แบบว่า แล้วมี community mall แบบเล็กๆเต็มไปหมดเลย
ใช่ใช่ก็ทองหล่อเข้าเขตทองหล่อแล้วอ่ะ
อืม ครับ
ก็เป็นย่านที่ทุกคนก็เข้าใจกันดีอยู่แล้วว่ามันจะมีอะไรบ้างทั้งร้านค้าร้านอาหารสวยๆที่น่านั่งที่ซื้อของขายของอะไรพวกนี้ก็จะมีเยอะ community mall อะไรเอ่ยเยอะแยะเต็มไปหมด
ครับ รวมถึง Night Life ด้วยนะแบบว่าสถานที่เที่ยวกลางคืนงี้
อืม อืมแต่ไม่ถนัดนะที่เที่ยวกลางคืนอ่านี่ก็จะมาออกทองหล่อแล้วนะเราจะมาโผล่ตรงซอยต้นเครื่องพอดีเนี่ยขวามือเป็นร้านต้นเครื่อง
อ่านี่คือร้านต้นเครื่องนะครับ
เออ
อืม
ซึ่งออกทองหล่อตรงเนี้ยเลี้ยวไปหน่อยนึงก็เป็นเจเวนิวแล้วบูม
อืมจริงด้วยนะพี่โอ
อืม
อ่าออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
ตรงนี้เรียกว่าทองหล่อซอยสิบสามนะจ๊ะ
ครับโอ้โห
เลี้ยวไปเลย
ใช้เวลาไม่นานนะก็ออกมาถึงทองหล่อแล้ว
ใช่แป๊บเดียวเองเห็น
ครับ
แมคโดนัลล์ข้างหน้าใกล้ๆมานั่นแหละเจเวนิวละ
อื ม เดี๋ยวเรากลับไปที่โครงการกันดีกว่านะพี่โอ
อืมเดี๋ยวเราวนกลับไปที่โครงการกัน
โอเคครับ
กลับมาอยู่ที่โครงการแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนของล็อบบี้กัน
ครับผมพี่โอ ไปกันเลยดีกว่า
ไป มาเข้ามาเลย
อ่าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
นี่คือส่วนของล็อบบี้
ครับ
ซึ่งเขาทำให้ดูเนี่ย ลักษณะการตกแต่งเป็นแบบนี้วัสดุที่ใช้เป็นแบบนี้ก็ดูดีนะ
อืมอืมครับผม
แต่ว่ากว่าเราจะได้มาอยู่จริงมันก็กว่าจะตึกจะเสร็จอีกสองปีใช่ไหม
อ๋อมันอาจจะโทรมได้ใช่ไหม
ใช่มันก็โทรมซึ่งเจ้าของเขารื้อออกแล้วทำให้ใหม่
เฮ้ยทำไมเลยเหรอ
ใจถึงนะ
เออ
รื้อออกใส่วัสดุทำใหม่แต่ก็ตกแต่งโทนแบบเดิม
เออก็ดีนะพี่
นะทีนี้เวลาเราเข้ามาที่ล็อบบี้แล้วเราจะขึ้นห้องเราเราจะขึ้นโถงลิฟต์ใช่ไหม
ครับ ครับ
ปกติโครงการปกติก็จะมีคีย์การ์ดแปะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วบางทีมันก็จะมีคนมายืนรอรอแล้วก็เข้าไปพร้อมกับเรา
เออ แล้วเขาก็เป็นใครก็ไม่รู้นะพี่เดินตามหลังเราเข้ามาอย่างเงี้ย
ใช่มันก็ แล้วคนไทยอ่ะคนไทยก็ขี้เกรงใจก็ไม่กล้าถามอีกว่าคุณเป็นใครอะไรยังไงที่นี่เขาก็เลยแก้ปัญหาโดยการทำระบบ
เออใช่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 
Security แบบระบบ Drop Arm System
ครับ
ซึ่งการใช้งานก็เหมือน บี ที เอส อ่ะก็คือมีการ์ดแปะปุ๊บ
อ๋อ
เดินเข้ามาได้คนเดียวแล้วก็ปิด
อ่างี้ผมจะเดินตามพี่เข้าไป
ใช่ไหม เข้ามาไม่ได้ ร้องเตือน
เอ้ยมันก็ด่าด่าเราละ
reception กับรปภมาลากตัวออกไป
เออเฮ้ยพี่แล้วงี้เพื่อนผมผมพาเพื่อนมาบ้านเงี้ยทำไงอ่ะ
ก็อย่างนี้ไงเขาก็มี reception มาถึงปุ๊บ เราก็ต้องมาติดต่อแลกบัตร verify ว่าเราเป็นใคร แล้วถึงจะได้บัตรอยู่ใบหนึ่ง
อืม
ทุกคนมีหนึ่งใบทุกคนต้องใช้บัตร
ก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้อีกระดับหนึ่งนะ
ถูกต้องอ่าเดี๋ยวเราก็จะไปดูส่วนอื่นๆกันบ้างนะ ก็จะเป็นส่วนภาพรวมโครงการกันไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน
ครับ ครับ ไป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 
ขึ้นมาที่สำนักงานขายชั้นสอง สิ่งแรกที่เราจะเจอคือโมเดลอันนี้
ครับผมพี่โอ
ซึ่งก็ดีเลยเราจะได้ดูภาพรวมของโครงการทั้งหมดกัน
อ่า
มาเริ่มต้นจากการที่เราขับรถมาจากซอย สี่สิบสาม ครั้งแรกปุ๊บเราก็จะเข้ามาทางนี้นะ
อ่านี่จะเป็นด้านหน้าของเขาใช่ไหมครับ
ใช่เป็นด้านหน้าซอย สี่สิบสาม เขามีอีกด้านหนึ่งซอยพร้อมมิตรเดี๋ยวอธิบายตรงนี้ก่อน
ครับผม
เราขับรถมาปุ๊บเราก็จะเจอส่วนของ drop area ที่เราลงล็อบบี้เมื่อกี้นะ
ครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น area ที่เราเข้ามาปุ๊บขึ้นขึ้นห้องจากด้านล็อบบี้
อืม
แต่บูมมาดูส่วนอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านเรียกว่าด้านด้านหน้าก็ได้นะ ซอยพร้อมมิตร
อ๋อก็จะเป็นอีกด้านหนึ่ง
ใช่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเข้าออกได้เหมือนกัน
ครับผม
แต่ด้านนี้ด้านนู้นเป็นฟังก์ชันของล็อบบี้ ด้านนี้เป็น business center
อ่า
มีห้องประชุม มี library มีอะไรอยู่ด้านนี้
อยู่ชั้นหนึ่งเหมือนกัน
ถูกต้อง แล้วด้านนู้นไปก็ไปทองหล่อ ด้านนี้มาก็มา สามสิบเก้า เชื่อว่าคนที่อยู่ที่นี่เข้าออกด้านนี้เป็นหลักเลยล่ะ
ครับ อืมเป็นไปได้นะฮะ
แล้วตัวใช่ตัวโครงการเนี่ยเขาก็จะอ่าเรียกว่ามี facility กระจายอยู่ตามชั้นต่างๆนะ
ครับผมพี่โอ
อย่างชั้นแปดเนี่ยก็จะมีสวนกับมีสนามเด็กเล่น
อืม ครับ
เล็กๆอยู่กลางตึกเลย แล้วก็ชั้น สิบแปด ก็จะมีสวน มีสวนต้นไม้ลอยฟ้านะ แล้วก็มีห้องโยคะ
ครับ
ชั้น ยี่สิบหก ก็จะมีสวนเล็กๆ
อืม
แต่บูมสังเกตไหมว่าตึกเนี้ยเขาจะเป็น stack ไล่ๆ แล้วมีต้นไม้ปลูกสวยๆ
อื ม
ไปไล่ไปตลอด
ซึ่งข้อดีของมันนะครับพี่โอมันคือคนที่อยู่ชั้นข้างบนเนี่ยก็จะมองลงมาเห็นเป็นระเบียงชั้นล่างได้ด้วย
เล่นระดับ ใช่ใช่ใช่ก็จะเป็นการเพิ่ม value ให้ห้องต่างๆนะแต่ส่วนที่เป็นไฮไลท์ของเขาก็คือส่วนที่เป็นดาดฟ้า
ครับผม ครับ
ดาดฟ้ามี sky lounge
ครับ
มี Infinity Edge Pool สระว่ายน้ำสวยๆมี
ครับ
deck สำหรับนั่งปิ้งบาร์บีคิว
อืมซึ่งก็จะอยู่ข้างบนหมดเลย
มี ใช่แล้วก็มีฟิตเนส มีซาวน่าอยู่ข้างบนหมดเลย
อืมได้วิวเหมือนกันหมดนะครับคนที่อยู่
ใช่ เป็นการเพิ่ม value ให้ตึกนะ เพราะว่าคนที่อยู่ล่างๆอ่ะนะเขาจะได้ขึ้นไป take view ข้างบนบ้าง
ครับ
นะ นี่ก็เป็นภาพรวมของ H สุขุมวิท สี่สิบสาม
ครับ
ที่เป็นโครงการทั้งหมด เดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างกันบูมไป
ได้เลย อ่าเข้ามาแล้วนะครับ
อ่าอันนี้ก็คือห้องตัวอย่าง two bedroom ของ H สุขุมวิท สี่สิบสาม
ครับผมพี่โอ
ซึ่งห้องนี้เขาให้แบบ fully furnished จัดเต็ม
อืม
สิ่งที่ไม่ให้มีแค่ส่วนที่เป็น prop decorate เท่านั้นเอง
อืม
ก่อนจะไปดูห้องทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูประตูกันก่อน
อืมยังไงครับพี่โอ
ประตูห้องนี้เขาให้เป็น digital door lock
อ่า
ของ Yale นะ ซึ่งเป็นระบบล็อกสองชั้น
ยังไงพี่
หมายความว่าเวลาเราเข้ามาแล้วเรากดล็อกซ้ำอีกทีนึงเนี่ย
อืม
มันจะทำให้ไม่มีใครสามารถใช้คีย์การ์ดและกดรหัสเข้ามาในห้องเราได้
อ๋อ เออดีนะบางทีเวลาเราลืมกุญแจอย่างเงี้ย
ใช่บางทีเราทำคีย์การ์ดหาย
เออ
หรือเคสแฟนเก่า
เออเขารู้รหัส
รู้รหัส <laughs> ใช่ แล้วก็อันนี้ประตูเนี่ยเป็นประตู oversize ก็คือไซส์ใหญ่กว่าปกติมาตรฐานนี่สูงสองเมตรสี่สิบ
ครับผม ครับ
พื้นถึงผนังของถึงเพดานของห้องนี้คือสองเมตรหกสิบหรือสองเมตรเจ็ดสิบห้าแล้วแต่ว่าตรงส่วนไหนที่มีดอกฝ้านะ
อืม ครับผม
พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นตู้ที่เขาบิวมาให้
ครับ
ตู้นี้เนี่ยเขาบิวมาให้ในห้องตัวอย่างเป็นที่เก็บรองเท้าทั้งหมดเลยแต่เราสามารถปรับเป็นที่เก็บของอเนกประสงค์ได้
อืม อ๋อนี่จะเก็บรองเท้าก็ได้หลายสิบคู่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ที่นี่เขาเน้นมากเลยที่เก็บของเนี่ย
ครับ
พอเข้ามาปุ๊บ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของ pantry ครัว
อ่า
ทำครัว แน่นอนเน้นพื้นที่เก็บของอีกพื้นที่เก็บของเพียบเลยบูมดูดิ
ครับผม
เราได้ island ตัวกลางมา
อ๋อได้ island มาด้วยนะ
ใช่สำหรับเตรียมเครื่องดื่มทำนู่นทำนี่ทำสลัดทำอะไรกินกันง่ายๆ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็น pantry ทำอาหารได้นะ
ครับ
ทำอาหารได้เพราะเครื่องดูดควันเขาค่อนข้างดีตรงที่ว่าดูดควันออกไปข้างนอก
อืม อืมออกไปที่ระเบียงเลย
ไม่ใช่ดูดไม่ใช่ดูดแล้วกรองหมุนเวียนอากาศอยู่ภายใน
ครับ
ครับ แล้วก็ส่วนของเคาน์เตอร์ตรงนี้เป็นหินสังเคราะห์ ซึ่งก็ดีทนกรดทนความร้อนได้ดีมาก
ครับผม
แล้วก็อันนี้ของแฟรงเก้เป็นอ่างแบบ sink แบบฝัง
อืมสั่ง
ก็จะดูเรียบร้อยเห็นไหม
อืมใช่ด้วยครับ
เรียบร้อยอันนี้ก็ของดีนะ
ใช่ใช่ใช่
เครื่องซักผ้าวางนี่นะไม่ได้วางระเบียง
ครับ
อันนี้ก็ดีนะ
อ๋อให้เครื่องใช้ไฟฟ้ามาด้วย
นี่ก็ให้หมดเลย นี่ก็ให้หมดเลย ให้มาแบบฝังให้เสร็จสรรพคือทำให้การใช้งานของมันอะ
อืม
flow ค่อนข้างโอเค
ครับผม
แต่ครัวตรงนี้ก็คงทำครัวหนักอะไรจัดๆไม่ได้นะว่ามันเป็นครัวเปิดนะ
ครับ
ส่วนที่อยากจะให้ดูอีกอันหนึ่งคือวัสดุพื้น
อืม
พื้นของที่นี่ถ้าเป็นพื้นครัวส่วนที่เป็นต้องเปียกต้องทำความสะอาดเนี่ยก็จะเป็นกระเบื้อง
อืม
ส่วนที่เป็นส่วนของ living area และห้องนอนจะเป็น engineering wood
ครับผมก็จะแบ่งกันนะ
ไม่ใช่ลามิเนตนะ ใช่เป็น engineering wood นะ ซึ่งดีกว่าลามิเนต แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนรับประทานอาหาร
อืม
ถัดจากส่วนรับประทานอาหารกับครัวมาก็เป็นส่วนของ
living area
living area ตรงนี้นอกจากจะ
โอ้มีชุดโซฟามาให้เลย
ใช่ นี่เขาให้หมดเลยนะทั้งชุดให้แบบนี้เลย
อืมครับผม
ซึ่งนอกจากจะนั่งดูทีวีอะไรสบายๆแล้วเขาเอามาวางตรงนี้เพื่อให้รับวิวได้ด้วย
ครับ อืม
นี่คือระเบียงที่อยู่ติดกับส่วนที่เรานั่งเล่นห้องนั่งเล่นนะ ระเบียงเนี่ยอยากจะให้ดูอันนี้
ครับพี่โอ
อันนี้นอกจากจะเป็นบานกระจกประตูหนักๆเก็บเสียงกันลมแล้ว ยังเป็นชุดที่มันซีลค่อนข้างดี
อืม อ๋อมีการซีลเสียงซีลฝุ่นด้วยนะ
ใช่ ถูกต้อง แล้วก็ระเบียงก็จะแยกส่วนธรรมดากับส่วนที่เป็นคอมเพรสเซอร์ซึ่งมียิ้วกิวปิดไว้ให้เรียบร้อย
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องนอนบ้างเนาะ
ครับ
เข้ามาในส่วนของห้องนอนสิ่งที่เราจะเจอก่อนก็คือห้องน้ำ
อ่า
ห้องน้ำนี้ใช้สำหรับห้องนอนสองและห้อง living
ร่วมกัน
ร่วมกันเข้ามาในห้องน้ำปุ๊บ
ครับผม
full function นะบูม
อืม
ก็มีครบหมดอะมีอ่างล้างหน้า มี มี shower box
อ๋ออาบน้ำได้ด้วยนะ
มีใช่อาบน้ำได้ที่เก็บของนี่ก็เก็บของที่เก็บของได้เยอะแยะเลย
ครับผม
แล้วก็ให้โถสุขภัณฑ์มาเป็น wall hung
อืมวอลฮัง
คือ คือแบบแขวนติดผนังไม่ได้วางที่พื้นเป็นชุดแขวนติดผนัง
อืม แล้วมันจะรับน้ำหนักได้เหรอพี่โอ
รับน้ำหนักได้ สี่ร้อย กิโล
สี่ร้อยโลเลยเหรอ
บูมนั่งซ้อนสองซ้อนสามได้สบายๆเอาเผื่อนะ
พี่จะซ้อนสามเลยเหรอ อ๋อทำอะไรนะซ้อนสาม
ส่วนตรงนี้ นั่นน่ะสิ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องนอนสอง
อืม
ซึ่งก็
ครับ
ค่อนข้างมาตรฐานเราก็ผ่านไปเลย
ครับ
มาดู Master Bedroom กัน Master Bedroom ของที่นี่บอกก่อนนะ คือเขาเน้นห้องน้ำไม่ได้เน้นห้องนอน
อืม
ส่วนที่เป็นห้องนอนมีเท่าที่เห็น
ครับ
ก็จะเป็นเตียง เตียงนี่ก็ขนาดใหญ่ king size วางแล้วเหลือพื้นที่อย่างนี้
ครับผม
แล้วก็รับวิว ซึ่งก็เป็นกรอบหน้าต่างประมาณนี้
ครับ
ซึ่งไม่ได้เต็มนะ หลาย ๆ ที่ที่เป็นหรูๆจะได้เต็มพื้นจดเพดานเลย
อ่า
แล้วก็มีบานกระทุ้งอันหนึ่งเล็ก ๆ อยู่ด้านนู้น
ครับผมพี่โอ
ส่วนด้านนี้เขาก็บิวให้ก็จะเป็นที่ที่วางทีวีที่เก็บของมีโต๊ะนั่งทำงานเล็ก
วางทีวี
ๆ
ครับ
ตรงนี้เขาไม่ได้ให้นะ อันนี้เป็นวัสดุตกแต่ง
อ๋อตรงนี้ อ่าครับผม
โอเค แล้วก็เข้ามาดูส่วนที่เป็นหัวใจของห้องนี้ก็คือห้องน้ำ
อ่า
อันนี้ชอบไหมเป็นไง sexy bath เลยก็คือเป็นผนังกระจก
โอ้โห ครับผม
ก็ค่อนข้างเหมาะสำหรับคนชอบโชว์ แต่อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ไม่ใช่มาตรฐาน
อ่า
เฉพาะบางห้องบาง type ถึงจะได้ sexy bath แบบนี้
อ้าวเหรอครับ
โดยทั่วไปจะได้เป็นผนังทึบ
อืมแล้วพี่โอเอาไหมเซ็กซี่บาร์
อืม พี่ชอบโชว์พี่ต้องเอาอยู่แล้ว
อ่าโอเค
<laughs> เออ
ได้
แล้วก็ที่นี่อ่ะไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวนะ มันมีฟังก์ชันที่ค่อนข้างจะครบมาบูมเข้ามาดู
ครับ
ส่วนอย่างแรกเนี่ยก็คืออ่างอาบน้ำเขา
ครับ
ไม่ใช่แค่มีอ่างอาบน้ำอย่างเดียว มันต้องมีเรื่องของระบบน้ำด้วย
ครับ
ระบบน้ำที่นี่ใช้เป็นระบบน้ำผสมน้ำร้อนน้ำเย็น ซึ่งต้องน้ำร้อนมากๆคือ
อืม
คนญี่ปุ่นหรือว่าคนที่ชอบอาบน้ำร้อนๆใช่
เออเขาชอบแช่เขาชอบแช่
ก็ต้องน้ำร้อนมากๆ ไม่ใช่ว่าน้ำอุ่นนะ เป็นน้ำร้อน
อืมแล้วมันจะร้อนเร็วด้วยนะแบบเนี้ย
ถูกต้อง แล้วเข้ามาปุ๊บอ่างอ่างล้างหน้า ส่วนที่เป็นอ่างล้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นหินสังเคราะห์
ครับ อืม
ซึ่งก็ทนทานดีกว่าหินจริงไม่ด่าง
อืมพื้นที่วางของเยอะเหมือนกันนะ
พื้นที่วางของเพียบ อันนี้ก็ให้มาแบบนี้ นี่ก็เก็บของได้
ครับ
แล้วก็ส่วนที่เป็น shower box ก็ได้เป็น rain shower ของ Kohler
ครับ
ก็ค่อนข้างวัสดุนี้ไม่ต้องพูดถึงดี
ครับผม
แต่มีอย่างที่อยากจะให้ดู ก็คือ wall hung ตัวที่อยู่ในห้องนี้
เออ
อันนี้เป็นเป็น washlet ชุด washlet ของโตโต้
อ๋อมันเป็นแบบ automatic นะฮะ
ชุด washlet นี้ถ้าคนญี่ปุ่นเนี่ยจะรู้เลยถ้าไม่มีชุด washlet คือชุด
เออ
อัตโนมัติเนี่ยคือเข้าห้องน้ำไม่เป็นเลย
เออนั่นสินะ
ตรงนี้เขาจะเป็นระบบอุ่นนะ อุ่นก้นไม่ให้มันเย็นนะ
ครับ อ่าเหมือนเวลาที่เราไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะก็จะได้เหมือนกัน
แล้วนี่ ใช่อันนี้ก็อัตโนมัติกดปุ่มแล้วก็ล้างก้นอัตโนมัติ
อ่าครับ
อะไรพวกนี้ แต่ไม่ใช่ว่าเขาติดสบายนะที่ใช้ wall hung แบบนี้แต่เป็นเพราะความสะอาด
ครับ
การเอาการเอาโถสุขภัณฑ์ไปแขวนกับผนังเนี่ย มันจะได้ทำความสะอาดทิ้งได้หมืด
อ มที่พื้นนี่ก็จะไม่มีอะไรมาเกะกะ
ใช่ มันจะไม่มีมีสิ่งสกปรก
ครับผม
ตกค้างอยู่ในห้อง
ครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งในห้องของ H สุขุมวิท สี่สิบสาม
ครับ
ที่นี่มีห้องหลายแบบหลายไซส์มาก
ครับผม
ที่เราพามาดูห้องนี้เพื่อให้ดูว่าฟังก์ชันการใช้งานและวัสดุที่เขาให้คืออะไร
ครับ
เป็นตัวอย่างเป็นไอเดียเท่านั้น
ได้เลยพี่โอ
เดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่น่าสนใจอย่างอื่นกันบ้างนะบูมไป
ครับผม
โอ้โหพี่โอครับเป็นไง
เราก็เข้ามาอยู่ในห้องตอนนี้เราอยู่ในห้อง one bedroom
ใช่
ของ H Condo นะครับ
ใช่บูมจริงๆอ่ะห้อง one bedroom ก็อยากจะพามารีวิวดูนะ
อืม
แต่ว่าเวลามันไม่พออ่ะแต่ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมถ้าสนใจมาดูเองได้
ครับ ครับ
เพราะว่าห้องนี้ของที่เขาจัดให้มันคือของที่เขาให้จริงเลย
อืมคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
ดูเองง่ายๆฟังก์ชันเหมือนเหมือนกันนะ
อืม เอ๊ะพี่โอครับ แล้วสำหรับ H Condo เนี่ยพี่โอว่ามันเหมาะกับใคร พี่โอว่าไงครับ
ฟันธงเลยนะ
เออ ฟันธง
เหมาะกับคนที่ต้องการที่อยู่อาศัยย่านใจกลางเมืองสุขุมวิทต้นๆที่ต้องการความสะดวกย่านใจกลางเมืองแต่ยังต้องการความสงบด้วย
ครับผม อ่า
คือไม่ชอบติดถนนใหญ่อะ
อ่า
ยังไม่พอยังมีแต่อีก
โอ้โห
ต้องการวิวสวยๆแล้วมี facility ครบๆแบบคอนโดตึกสูงที่เขามีให้
อื ม อืม อย่างนี้นี่เอง
ซึ่งคอนโดตึกสูงในซอยตอนนี้เขาไม่อนุญาตให้สร้างแล้ว
อ่า
ที่นี่เป็นที่สุดท้ายในย่านนี้แล้ว
อืม ครับผม โอ้อย่างนี้มันก็ต้องเหมาะมากเลยสำหรับคนที่อยากจะได้คอนโด high-rise แต่ว่าอยู่ในซอย
ถูกต้องบูมอืม
ครับผมท่านผู้ชมและสำหรับรีวิวเจาะลึกนะครับ และรายละเอียดอื่นๆของ H สุขุมวิท สี่สิบสาม นี้นะครับ ทางเราก็มีไว้แล้วเรียบร้อยในเว็บไซต์ think of living dot com นะครับ สามารถเข้าไปอ่านได้ตามลิงก์ที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลย
หรือถ้าไม่อยากพลาดรายการของเรานะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับหรือจะแวะไปที่ YouTube slash think of living ก็ได้เหมือนกันครับ
ครับผม และหากคุณเป็นอีกหนึ่งคนนะครับ ที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยที่เหมาะกับตัวคุณอยู่ ก็อย่าพลาดชมรายการคิดเรื่องอยู่ครับ ได้ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เลิกงานแล้วไปดูอะไรสวยๆที่ J Avenue กันไป
เออดีพี่ไป
ไปไปเลยไปเลย
ว่าแต่ทำไมต้องรอเลิกงานก่อนเหรอถึงจะดูอะไรสวยๆเนี่ย
ของสวยงามมันมาตอนเย็นๆ
อ๋อโอเคโอเคไป สามสองเอ้ยไม่ใช่
มึงจะนับอะไรตรงนั้น
นับทำไมวะ
มึงจะนับอะไรตรงนั้น ไง
อืม นะหายใจลึกๆกัน สาม สอง หนึ่ง action